สวัสดีครับช่างจรวดครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านและก็บ่าวเชียงคานร้อยทรัพย์นำโชคเนาะ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่
ศาลปู่องค์ดำ
บ้าน ศาลปู่องค์ดำ
ครับ
บ้านช่างจรวดเนาะ
ครับ
เพื่อมาตามแนวทางการเสี่ยงโชควันที่ 16มีนาคม
ตามตัวเลข
2567 ครับพี่น้องครับ มาตามความฝันเนาะ
กับความฝัน
ครับผม
ความฝันโค้งสุดท้าย
ครับ
ปล่อยก่อน ปล่อยโค้งสุดท้ายก่อน <laughs> ก่อนเข้า
ครับ
ครับ ก็มี
เอาได้ข่าวว่า อาจารย์ช่างจรวดฝันดีเนาะ
ฝันดีฝันสองคืนติด
อืม
ครับฝันสองคืนติด
น่าจะเป็นวันพระใหญ่ด้วยไหม
ใช่
ครับให้อาจารย์ช่างจรวดเผยความฝันเล่าความฝันให้ฟังหน่อยครับผม
เล่า ครับ ครับก็สวัสดีครั้งเนาะ
ครับ
สวัสดีช่องที่นี่ชาวบ้าน ที่นี่วิถีชาวบ้าน
ครับ
บ่าวเชียงคานแล้วก็ร้อยทรัพย์นำโชคเนาะ สวัสดีป้าป้าแม่แม่ทุกท่านแหละพี่ๆน้องๆ <laughs> กบๆเนีย
ครับ
ครับพูดไทยก็ได้เขมรก็ได้ลาวก็ได้ ครับ พอดีวันนั้นฝัน <coughs> ฝันวันพระ ฝันว่ามีผู้หญิงมาหา
อืม
ครับ แล้วเล่าความนี่เป็นเล่าความฝันเนาะ
ครับ
แล้วมาบอกตัวเลขรางวัลที่หนึ่ง
อืม
อืม
คือเหมือนฝันเสร็จแล้วตื่นอ่ะ คืนแรกอ่ะ ฝันเห็นเลข6ตัว
โอ้
แต่ตอนตื่นขึ้นมาจำได้แค่3ตัวท้ายกับ เลข2 ตัวล่าง
โอ้
ครับ
อืม
สาธุสาธุ
บอกได้เนาะ
บอกได้ครับผม
ครับเพราะว่าบอกเป็นแนวทางเพราะว่า ตราบใดที่มีกองสลากคณิตศาสตร์ชาวบ้านเราก็ต้องมา
ครับ
<laughs> นับเลขกันเนาะ
ครับผมเราเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะ
สู้กองสลาก เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะใช้วิจารณญาณ
ในการรับชม
ครับก็ได้ <coughs> 049
โอ้โหงามมากเลย
ครับ049กับ28 3ตัวบนเลขท้ายวันที่1อ่ะ
อืม พี่น้องแป้ง
จำได้049ตัวแดงเลยครับ
049 เนาะ
โอ้โหแดงแดงจึงครึ่ง
โอ้ตัวแดงเลย
แดง
เลยเนาะ
ครับแล้วก็
3ตัว 04
2ตัวล่าง28
28โอ
โอ้งามมากเล้ยครับมีแต่เลขงามๆเลย
ครับ ครับไม่คิดว่าจะมาแบบ
มีแต่เลขมงคลเลยนะเนี่ย
เป็นเลขมงคลเพราะว่าผมเคยพูดว่า บนงวดนี้ยังไงก็ต้องมา9เนาะ ล่างเน้น 8ครับ
เน้นแปด
อืม
บนให้มี9เพราะว่าเคยดูตั้งแต่สถิติตั้งแต่
บน
ปีใหม่มา89อยู่ล่าง แล้ว9อยู่บน797แล้วก็09อยู่ล่าง แล้วก็9อยู่บน แล้วงวดแล้วก็79อยู่ล่างสลับไปสลับมา
โอ้จะสลับไปสลับมาเนาะ
ครับงวดที่แล้ว79อยู่ล่างงวดนี้9ต้องมาอยู่บน
โอ
โอ้ต้องสลับกัน
ต้อ้ง
สลับกัน
8อยู่ล่าง
ครับ
9อยู่บนงวดนี้โอ้ครับ
9 อยู่บน งวดนี้ เด่น 9เด่น8ครับ
เออเด่น
ครับ
แล้วพอคืนที่2ติดกัน ฝันว่าไปงานขาวดำ
อืม
ขาวดำก็ต้องมีศูนย์เนาะ
ครับครับใช่
แล้วก็ ครับ ไปแล้วก็มีคนมาโปรยทาน ให้รับให้ผมนี่แหละ
อืม คนมาเยอะไหมครับผม
เยอะเต็ม แต่ทำไมคนที่โปรยทานเหมือนเจาะจงมาให้ผมโยนทั้งผ้าขาวม้าทั้ง
มาให้คนเดียว
มาให้คนเดียว
อ๋อ
อยากได้อะไรแกก็เหมือนโยนให้มีหมากมีพลูเหมือนเป็นทานมีหมากพลูด้วยมีเป็นปูนแดงปูนแดงคนโบราณที่เขากินกันแล้วก็ปูนขาว
ครับ
ผมนึกว่าเขาโยนมาเขาก็โยนมาให้โยนให้แต่ผมคนเดียว
โอ้
อ๋อ
เพราะว่าสงสัยจะมีโชค
แต่ว่า
สงสัยจะมีโชคได้รับโชครับละ
แล้ววัน ครับแล้ววันที่คือฝันว่า
โอ้ คนคิงลุกเลย
ได้
อืม
คนคิงลุกเลย
ครับแล้วตอนที่ฝันว่าคืนนั้น ได้เลขวันที่1 049กับล่าง28ตาข้างซ้ายยังพลิกจิกจิกจิกแต่นั้นกลางวันเนาะ
โอ้ตา
ยังพลิก
อืม
ขยับ
ตาขยับตาเขม็นตาแบบ
โอ้ตาเขมร
ตัวสมิง
เขมรข้าง
เออตา
ครับ
ซ้าย
เขมรเนาะ
เห็นข้างซ้าย
อืม
แล้วพอมาคืนวันที่สองที่ฝันว่า ไปร่วมงานศพ ศพก็ต้องมีศูนย์เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
สี่ที่ได้049ติดคืองานศพนี้ไม่ได้ตัวเลข
อืม
แต่ฝันว่าได้เขาโปรยทานมาให้ทำไมคนเยอะแยะเป็นร้อยเป็นพันคน
ต้องโยนมาที่แต่เราคนเดียว
โยนมาที่เราเดียวโยนมาที่เราคนเดียว
มันจะมีโชคมีทรัพย์
จะให้
ครับ
เหมือนกันนะ
โชคเนาะ
จะให้โชคหรือเปล่าเนาะเพราะว่ารอบแรกที่ฝันเห็นเลข
อืม
คืนวันพระใหญ่ฝันเห็นเลข พอคืนวันที่สอง ฝันว่าไปงานศพแล้วคนโปรยทานคนเป็นร้อยเป็นพัน แต่ คนโยนโปรยทานโยนให้แต่ผมคนเดียวให้แต่ผมคนเดียว
อื ม
ครับ ในที่โยนมามีจำได้ มีทั้งใบคูณมีทั้งปูนแดง
ครับ
ปูนแดงที่คนแก่เคี้ยวหมาก
แต้มปูนโอ้แต้มภูใส่มาก
อืม
ทั้งพลูหมากให้กินจะมีผ้าขาวม้ามีปูนมี
อืมอืม
อืม
เหมือนของที่เขาให้แหละที่โปรยทานมามีรางวัลใหญ่ๆมา
ครับ
ผมได้รับแต่รางวัล พอตื่นเช้ามาตายังเขม็นข้างซ้าย เรียกอะไรนะตาขยับเนาะ
ครับ
อืม
จากข้างซ้ายครับ เลยได้เลขนี้มาฝาก FC
แต่ว่าอะไรช่างจรวดเคยฝันอย่างนี้นี่ได้โชคตลอดไหมได้ยังไง
อืม
เคยได้ครับ
โอ้ถือว่าฝันอย่างนี้ได้โชคเนาะ
อ๋อ
ได้โชคครับ
ได้โชคโอ้ครับพี่น้อง
อืม
เพราะเขาโปรยทานเราก็ได้รับโชครับทรัพย์
เพิ่นเคยฝันมาก่อน เออ
โปรยทานมาปุ๊บแล้วก็รับ
อยู่แล้วเนาะอืม
เออ
โชคแล้วพอได้รับเสร็จแล้วก็ตื่นเลย
เออ ตื่นเลยเนาะ
อืม
ครับคือได้กรรม
แต่เรา
ได้รับอย่างได้รับแล้วก็ตื่น
แต่ก่อนเคยฝันก็ได้โชคมาเนาะ
ได้โชคเหมือน
ถือว่า งวดนี้มั่นใจ
งวดที่แล้ว
ตัวนี้เป็นการฝันวันที่สองใช่ไหมครับผม
เออ
ครับฝันวันแรกได้เลข049วันที่1เลขท้ายวันที่1 049แล้วเลขล่าง2ตัวท้ายอะ
อ่า โอ้ ครับ
ลอตเตอรี่อะ28
อืม
แต่ฝันที่2
โจรโปรยทาน
ได้ว่าไปงานศพแล้วก็โปรยทานมาแล้วก็
อืม
พอคนโปรยทานทำไมโยนให้แต่เราคนเดียวโยน
อืม
ให้ผมคนเดียว
อืมเขาให้โชคแล้วเนาะ
อืม
ครับเพราะว่าให้โชค
เขาให้โชคเราอ่า
ครับ
ครับ
คือวันแรกได้เลขแต่วันที่สองได้แต่ทานที่เขาโปรยมาให้
ครับ
ที่จะเป็นเงินเทวดามาให้เราหรือเปล่า ก็เลยได้เลขมาฝาก FC ไว้เป็นแนวทาง
ครับ
ครับเนี่ยได้
แล้วเราก็มาเบิ่งเลขที่
เตรียมแคปเลยครับเตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับ
ครับ เนี่ย 049กับ28
โอ้งามมากเลยครับพี่น้องครับ
อืม เลขสวยเลขสวยเลขไม่เยอะด้วยเนาะ
เลขไม่เยอะครับแค่นี้
อืม
แนวทางในการเสี่ยงโชค
เนี่ยเป็นแนวทาง
หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 มีนาคม
FC เห็นแล้วแคปเลยเด้อ
ครับแค่ไว้
2567
แคปไว้
FC แคปแคปแคปเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
แคปไว้เลยหนึ่งสองสาม
160แล้ว
ครับ
แคป
ก็
ครับ
190 459แล้วก็ 84 39เนาะ
84ครับ ครับ
แล้วก็เลขฝันโอ้สวยงามมากเลย
เลข
049แล้วก็ล่าง28 อาจารย์ช่างจรวด
ครับ ครับ
ครับพี่น้องครับแคปแคปไปเลยครับพี่น้องครับ
แคปไว้ครับ เท่ากับเลขนี้มี7ชุดเนาะ
ครับถือว่าไม่เยอะนะพูดน
ไม่เยอะเพราะว่าเหมือนว่าใน 1,000 ตัว เราจับมาแค่4ชุดเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็100ตัวเราจับมาแค่3ชุด
ครับ
ครับนี่เลขประมาณนี้
เพราะว่า 160กับ190มัน
ขอให้
ตัวเดียวกัน
เลขกันเป็นเลขกันไว้เฉยๆเนาะเพราะว่า 160
ครับ หรือใคร ที่ชอบ
อืม
ไม่ชอบเลขนี้ก็มาเป็นเลขนี้ก็ได้เพราะเลขตัวเดียวกันเนาะ
เลขตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
คือเลขที่ ใช่ท่านอาจจะไม่ชอบหรือท่านอาจ จะชอบเลขเนี้ยคนเราความชอบไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
ความชอบกับความใช่ของเราถ้า เหมือนเลขที่เรามีเลขในใจแล้วแล้วเลข อาจารย์ช่างจรวด ไปโดนใจท่านก็ชอบตัวใดตัวหนึ่งก็ ให้เลือกเอาตัวใดหรือท่านอาจจะชอบ59แต่ถ้าเป็นผมวันนี้ผม เน้น9
ชอบเลขไหนมากที่สุดครับผม ชุด
190
190
แล้วก็ เนี่ยคือให้มี9คือข้างบนมีขอให้มี9แน่นอน ข้างบนเน้น9เนี่ยครับ
19
9ล่างขอให้8นะครับ
แต่ว่า049นี่ฝันเห็นแดงจึงคืงเลยเนาะ
อันนี้เห็นได้จริงครึ่งเลย
แดงจึงคืงเลยครับพี่น้องครับ
อืม
ใส่3 ตัวหน้ามองไม่ชัดแต่คือ
49
โอ้
มันมองไม่ทัน
น่าเสียดายเนาะ
จะได้ไม่เนาะเพราะว่า
แต่ว่าพี่น้องยังไปซื้อ 049ยังทัน
คือทัน
ไปซื้อ
อยู่เนาะ
เสียดายทัน
049ก็ได้ไปได้สามตัวมาอีกเนาะ
อืม 049
ครับ
อืม
3ตัว หรือจะเอาไปเสี่ยงทายลาวพัฒนาก็ได้
ต่างประเทศเนาะ
อืม
ครับต่างประเทศก็ได้ครับหรือว่าเลขไม่เยอะ คงสุดท้ายไม่มีตัวอื่นแน่นอนครับตัวนี้
ครับ ไม่มีเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
จะถือใบนี้จนวันหวยออกไม่มีการเปลี่ยนใบ
เราจะมารับโชคด้วยกันเนาะ
รับโชคด้วยกัน
ครับพี่น้อง
FC ที่เข้ามาชม พี่ๆน้องๆป้าๆน้าอาเนาะ
ครับ
คุณลุงคุณป้า ที่เข้ามาชม เนี่ยช่องร้อยซับ นำโชค ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็บ่าวเชียงคาน
ครับ
มาชมแล้วได้โชคแน่นอนครับ
คือย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
อาจารย์ช่างจรวดฝันตามที่เคยฝันมานี่
ไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาดถ้าฝันอย่างนี้นะ
ครับฝันอย่างนี้ไม่เคยพลาดฝันถ้าฝันแบบนี้ ได้โชคตลอด
โอ้ครับ
บางทีอาจจะได้ลงคลิปหรือไปลงแต่ก็เข้าตลอดก็คือว่าได้มีโชคตลอด
ครับผม
ครับแต่ว่าโชคนั้นคือ เหมือนเราทำบุญ70และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้เรา
เออใช่
อืม
ครับเพราะความฝันบางทีหนึ่ง ฝันจาก หนึ่งกินอิ่มแล้วฝันเนาะ
ครับ
สองฝันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตให้เราฝัน
ใช่
อืม
ครับ บางทีเราจากความฝันไม่เหมือนกันแต่นี่เหมือนว่า
ครับ
วันที่ไปรับโปรยทานในความฝันนะเหมือนเป็นเทวดาโยนมาให้
อืม
คนเป็นพันคนทำไมโยนมาให้ผมคนเดียว
อืม
โอ้โฮ
อืม
อืม
น่าคิดนะครับพี่น้องครับ FC
มันนี่มันเลยน่าคิดครับ
จั่งใดก็อย่าลืมไปหาลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับอย่าลืมไปหาเพราะว่า
ครับเหลืออีกประมาณ2-3วันเนาะ
ถ้าผมว่าทันนะวันนี้วันที่อะไรนะ
นี่
วันที่
วันนี้วันที่
วันที่
11
11
11นะ 11
11
ครับผม
ต้องมีรางวัลที่1เนี่ย
เออ
<laughs> ต้องมีรางวัลที่ 1เนาะ
11 ครับผม
วันที่11เนาะ
วันที่
โอ้
วันที่ 11
11 ด้วย
แอดก็ต้องไป
ครับ
FC เห็นแล้วก็ดูแล้วก็ไปหาเลยเนาะ
ดูแล้วก็ไปหาเพราะว่าหาทันเพราะว่า
เออ
มันยังคงจะเหลือไว้แหละถ้าเรา
ครับเพราะว่าใครที่ดูคลิปช่างจรวดแต่แรกก็จะมีเลขนี้ด้วยเนาะ
ครับ
ครับ
เนี่ย 39แล้วก็เลขแค่นี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงยังไงไม่มีเปลี่ยน
มี ครับ
อืม
ยืนยันเลขนี้เลขเดิม
โอ้เลขงามเลขงาม
เลขงามมาก ถ้าเลขวิ่งเลขออกกำลังกายเนาะ
อืม
ครับ
บนให้มี9ล่างขอให้มี 8 มัน9
ฟัน9เนาะ
9มาแน่นอน
ล่างฟัน8
ครับ9ตามในคลิปเลย
โอ้มีแต่งาม
ครับ ฝัน
49
ว่าเห็นเลขตัวแดงๆ
49
เลขนี้มาแน่นอน
ๆโอ
มาแน่นอนเนาะ 049
้
049ในเลขชอบ
เออ เลขชอบเลย
อืม
049คือว่า
ฝันได้แดงๆด้วย
ฝันว่าแดงๆแล้ว
เออ
เห็นชัดทั้งหมดเลย
เออเห็นชัดทั้งหมด
อื
ร้อยซับนำโชคก็ซื้อนะ
ม
นะ
เลข
ซื้อแล้ววันนั้นเจ๊เขาซื้อให้
<laughs> โอ
เออ้
มันไปลอยเอาคนเดียวแล้วนี่
049 28
อืม
อืม
ที่เลขฝันเด้อพี่น้อง
049 ครับ
อืม
ในช่างจรวดก็มี
เป็นเลขฝัน
หลักฐานอยู่ที่ซื้อ
อืม
ครับ
มี FC ซื้อให้เหมือนกัน
อืม 049
อืม
อืม
ใช่ไหมครับผม
049ซื้อให้ FC ซื้อให้
โอ
FC ซื้อให้
้
FC ซื้อให้ทั้ง
งวดนี้ปังๆอีกเด้องวด
สอง
อืม
นี้เด้อ
ครับวันนี้ปังๆ
ขอให้ ครับ
คือใครที่มาชมคลิปนี้ ยังไงผมว่ามีโชคแน่นอน
มีโชคแน่นอนเนาะ
ครับ คลิปนี้ห้ามพลาด
ครับ
ใครที่เข้ามาชมคลิปของร้อยซับแล้วก็ ที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีชาวบ้านแล้วก็
พอเสียง
บ่าวเชียง
บ่าวเชียงคานเนาะ
เสียงกัน
ครับผม
เข้ามาแล้วก็แคปไปครับเนี่ย
แคปไปเด้อพี่น้อง
โอ้เลขงามมากพี่น้องครับ
ไปเด้อ
อืม
ช่างจรวดมั่นใจมากนะครับงวดนี้
จะได้ร่วมสร้าง
งวดนี้
มั่นใจมากเลย
องค์ปู่
โป่งดำใช่ครับ
องค์ดำเนาะ
7 พฤษภานี่ครับอีกเดือน
ฝัน ฝันดีด้วย
ครับ
กว่า
เดี๋ยวให้ ช่างจรวดพูดให้ฟังอีกหนึ่งรอบครับเกี่ยวกับการสร้าง
ก็การสร้างก็7
ปู่
พฤษภาก็จะเริ่มเทปูน
ที่ฐานใช่ไหม
เทฐาน
ครับ
ก็ประมาณความสูงของ ปูดำ กึ่งมนุษย์กึ่งเทพคือเป็นกายพญานาคเนาะ
ครับ
เป็นปูพญานาคองค์ดำ
ครับ
ความสูง3 เมตรยาว9 เมตร
สูง 3 เมตรยาว9 เมตร
นี่ครับ ยาว9 เมตรครับ
อืม
อืม
<coughs> สูง9 เมตร
ปีนี้น่าจะเก้ามาทุกงวดเนาะเก้าเก้าน่าจะมา
<coughs> ผมว่า9ก่อนทุกคนว่าตั้งแต่9 9 9 9มาตั้งแต่ไม่เคยขาด9แม้แต่งวดเดียว
อืม ตั้งแต่ ปีใหม่มาเนาะ
งวดที่แล้วผมได้79ผม
โอ้เต็มลำเลย
ตัวเดียวเลย
อืม
แบบชอบ
แบบไม่กลับเลยเนาะ
ไม่ซื้อก็ไม่ได้กลับ
เออตรงเป๊ะเลย
คนที่บ้านก็ตำหนิว่าทำไมไม่กลับ คือความที่เราชอบ79แล้วอยู่ล่างแล้วได้งวดที่แล้วได้ไม่ได้3ตัวนะ
ได้
ได้แค่ 2
อืม
สองตัว
ตัว79ตัวเดียว
ต้นนั้นก็ฝันเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ฝันว่า
โอ้
ปั้นรูปปั้นพญานาคมาวางไว้ให้ท่านแล้วเลขขึ้นที่มือชัดเห็นเลขแดงๆที่มือเลย
โอ้
เออแดงด้วย
79
แดงเหมือนงวดนี้เลยใช่ไหมครับผม
เหมือนวันนี้ครับ79
โอ
วางปุ๊บ
้
โอ้
เป็นดินเหนียวสีแดงขึ้นติดในมือ79แต่งวดที่แล้วยอมรับสารภาพว่าได้แค่2ตัว
โอ้โห อืม
แต่งวดนี้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็สามตัวด้วยเนาะ
อืม
ครับได้049เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนเลย
อืม
ครับ
ครับ049
049ชัดเจนเลยเด้อพี่น้อง
แล้วก็8 28
28 แสดงมารวมสร้างปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับเนาะ
ครับ ได้มาร่วมสร้างด้วยกันวันที่7 พฤษภาครับ
ครับ
ได้บุญได้กุศลในการพี่น้อง
ได้บุญด้วยกันคนละ5 บาท10 บาท
อืม
ใช่เนาะ
ก็มี59 บาทก็มีที่เคยร่วมมาที่ถมดินตอนแรก
ครับผม
ครับตอนนี้ก็มีทาง FC ก็มาก็รวบรวมกันไว้ได้ประมาณ 20,000
โอ้ตอน
อืม
ก็ยังครับ
นี้ใช่ไหม จะได้เทฐานเนาะ
เทฐานประมาณ7 พฤษภาเป็นวันเกิดผมเพราะว่าการจะสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ
อืม
สร้างในชีวิตครั้งแรกของเราเนาะเราก็อยากสร้างให้เป็นวันเกิดเลยวัน
ครับ
อืม
เกิดที่เราสร้าง
ครับ
แล้วก็ สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาสักการะบูชามันทำให้เราเหมือนผมมีความเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆข้างหน้า
ใช่ครับท่านถูกต้องครับผม
อืม
ครับหรือ FC คนไหนที่อยากร่วมสร้าง
เออติดต่อได้ทางไหนครับผม
ก็ติดต่อได้ 098 121 5055 ครับติดต่อได้ตลอดเวลา5
ครับ ครับ
บาท 10 บาทไม่ว่ากันได้ร่วมบุญ
ร่วมสร้าง ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเนาะ
ร่วมสร้าง ครับบุญคือความสุขความสุขคือบุญ
ครับ ครับ
เรามีความสุขแล้วคือว่าเรา
มีน้อยทำบุญน้อยครับ
มีบุญ มีน้อยทำน้อยครับตามกำลังเรา
ครับผม
ครับ ถ้าไม่มีก็อนุโมทนาสาธุได้ก็ถือว่าได้บุญ
ครับผม
ครับ เป็นพญานาคปู่องค์ดำใหญ่สูง
อืม
สง่า
ครับ
คือถ้าผมสร้างเสร็จก็คือมันเป็นความฝันเนาะ ตอนแรกไม่ใช่ว่าการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ว่าสร้างง่ายๆบางทีมัน
มันต้องมีแนวบันดลใจเนาะ มีแนวบันดลใจ
มีแรงดลใจมีเรื่องราวมา
เออใช่ใช่
จากที่ไม่เคยเจองูใหญ่สีดำสูงเท่ารถฟอร์ดผมสีแดง
อืม ตอนนี้เห็นจริงๆหรือเปล่า
ลำตัวประมาณ เห็นด้วยตาอันนี้ไม่ใช่ความฝันเห็นจริง
โอ้ครับผม
เหมือนท่านมา ผมขับรถจะตกเหวแล้วท่านมา
โอ้โห
โบกคอมันดันรถให้ขึ้นอ่ะ
อื
ว่าถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดันรถผมให้ขึ้นจากเหวให้ได้
ม ครับ
ขึ้นจากกลางถนนเหมือนขับรถจะตกไปภูหินร่องกล้าจะตก ขับรถจะตกเหวอ่ะมันไม่ขึ้น
อืม
พอพูดปุ๊บมันขึ้นปุ๊บพอลงมาประมาณกิโลหนึ่งเจองูดำใหญ่
โอ้โห
ก็เลยอันนี้ไม่ใช่ความฝันเป็นความจริง ครับ
อืม
แล้วอยู่ๆตาก็หลุดออกมาจากลูกตา
อืม
อืม
ครับแล้วก็ไปรักษาหมดประมาณ100,000 กว่าบาท แต่ช่วงนั้นที่ถูกหวยมาได้เงินมาประมาณ200,000คืน
โอ้ โอ้โห
อืม
ครับก็เลยมีความเชื่อ มันเป็นความเชื่อเป็น
ครับ มีที่ไปที่มาเนาะ
ครับเป็นปัจจัตตังรู้ด้วยตนเอง
อืม
ครับบางทีก็ เราไม่เชื่อแต่ว่า ก็ถูกพอตอนมาทำตั้งศาลใหม่ๆชี้91เนาะ
ครับ
19 ออก
ออก
491
จริงๆ
ออก
ของ
ออก
เต็มๆเลย
จริงเลย
จริง
ตรงๆ
บ้านเลขที่ศาลเนาะ
ๆที่ศาลตรงๆเลย
เออตรงๆเลย
ครับ ก็เลยว่ามัน เป็นปาฏิหาริย์เนาะเป็นความเชื่อ จากคนที่ ตอนที่มาทำศาลแบบเนี้ย ผมทำปุ๊บเหมือนปู่ปกติผมงานเยอะมากเลยวิ่ง3ที่
ครับ
ตอนทำปู่ไม่ให้รับงานเลยให้ทำท่านให้เสร็จอะ
<chuckles> โอ้
พอทำเสร็จแล้วมีคนโทรมาลูกค้าเป็นร้อยคนแต่ว่า
อืม โอ้โห
เหมือนปู่ท่านบล็อกไม่ให้ใครโทรมาติดต่องานผมเป็นเรื่อง
อืม
อืม
อัศจรรย์
โอ
ครับก็ดูวันที่7พฤษภา
้
ถึงว่าลูกค้า ไม่โทรหาผมแน่ๆปู่ท่านให้เริ่มสร้างวันที่ 7 พฤษภาเป็นเพราะผมเกิด7พฤษภาผมเกิดขึ้น15ค่ำ
โอ้ ครับ
ปีมะโรงผมเกิดขึ้น 15ค่ำปีมะโรงเป็นคน
อืมอืม
ปีงูใหญ่เนาะ
ปีงูใหญ่ด้วยและเป็นปีนี้ก็ปีงูใหญ่
เออปีงูใหญ่ด้วย
อืม
และผมก็เกิดปีงูใหญ่ด้วย
อ่ะโอ้เป็นปีของ
อืม
ปีของผมเลย
อาจารย์ช่างจรวดเลยเนาะ
ครับผมเกิดปีมะโรง
ครับ
2519ก็คือเกิดขึ้น15ค่ำ
อืม
อืม
ผมถ้าดูปฏิทินย้อนหลังขึ้น15ค่ำจริงวันศุกร์
อืม
ก็เลยว่าถ้าเราสร้างก็สร้างขอสร้างในวันที่7เริ่มสร้าง
อืม
วันที่7เป็นวันเกิดเพราะว่าทุกวันเกิดผมก็จะจัดเป็นโรงทานทุกวันเกิด
โอ้ครับผม
จัดทุกรอบก็เลยว่าถ้าปีนี้ถ้าเราจัดโรงทานก็จะ ทำศาลปู่ด้วย
ครับ
อย่างน้อยให้คนที่มากราบไหว้ได้บุญเนาะ
ใช่ครับผม
แล้ว FC ที่ร่วมสร้างก็ได้บุญด้วย
ได้บุญไปด้วยกันเนาะ
ได้บุญด้วยกันครับ
ครับ
คลิปนี้ก็ท้ายคลิปก็ฝากตัวเลขอีกครั้ง
ครับผม
ครับผม
ย้ำเนาะ
ย้ำทวนเนาะ
ย้ำ
ยังทนครับ
ย้ำทวนคือโค้งสุดท้ายแล้วครับ
ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
สรุป ย้ำก่อนเพื่อเป็นแนวทาง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
นี่ครับโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ชมเนาะ
FC เห็นแล้วแคปไว้เด้อ
โค้งสุดท้ายแล้วครับ
นะครับ
แคปไว้หาไว้ยังคงจะมีเหลืออยู่เนาะ
มีเหลือเพราะว่าหาทันเลขไม่เยอะ
อืม
เลขไม่เยอะครับพี่น้อง
เลขไม่เยอะด้วยเลขสวยๆ
ครับแค่นี้โค้งสุดท้ายไม่มีเพิ่มเติม
อืม
ไม่มีเพิ่มเติมเด้อนะของที่ตายแล้ว
ครับ
ของช่างจรวดครับเลขฝัน
ครับ เลข
049 กับ 28 ครับ
049 28 อันนี้ฝันเห็นจริง
เห็นแดงๆเลยเด้อพี่น้อง
อื
ๆจากเห็นแดงๆ
อืม
ม
ครับแต่เลข160นี้มาเลขนี้ เป็นเลข จุดธูป
จุดธูป
วันแก้บน
อ๋อ
อืม
วันเก็บบน
วันจุดธูปแก้บนวันนั้น
160แล้วก็6กับ9ตัวเดียวกันและนี่ก็เล
อืม
ขประทัด
เลขประทัดเสียเก้า
459 กับ 84
อืม
อืม
นี่เป็นเลของค์ปู่ที่สูง
สาม
ความสูงขององค์ปู่เนาะ
ความสูง3 เมตรยาว9เมตร
โอ
ครับอื้ม
ครับ อันนี้เป็นเลขฝัน
เลขฝันข้างล่าง
ครับพี่น้องชอบตัวใดก็
ครับชอบตัวใดก็
เลือกได้เนาะ
เลือกได้ไปหาไว้เลย
เลือกได้ เลือกไป FC ทุกคนเลือกคนละตัวก็ได้
อืม
ครับผม
ครับครับ
ตามงบหรือไม่ถ้าท่านชอบก็ จัดทุกตัวเนาะ
ครับ
ครับ
ครับตามนี้
มันก็ไม่เยอะเนาะ
ไม่เลขนี้ไม่เยอะ
อืม
ถือว่า 1,000 ตัวนี่ดึงมา4ชุดนี่
ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
กับเซฟได้ที่สุด
ครับ
ให้เรามีโชคเพราะว่า1
อืม
2 3 4เนาะ
ครับ
ครับสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ช่างจรวดเนาะ
นี่ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ที่มีแนวทางดีๆให้มาฝากกับ FC
ในทางดีๆ ครับผม
แล้วก็ FC ก็ ช่วยกัน
ครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆครับ
ให้คิดพิดดีเนาะ ครับ
กดติดตามช่องร้อยซับแล้วก็ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็เบี่ยวเชียงคาน
ท่านไหน
กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งถูกหวย
ครับคนไหนที่กด FC คนไหนกดไลค์กดแชร์ก็ให้ถูกรางวัลที่1เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่11เนาะยังไงก็
วันที่11
ครับผม
1 1 2ตัว <laughs> ต้องถูกรางวัลที่1แน่นอน
11มาอยู่แล้วเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ผม
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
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 เฮงๆปังๆครับ